ครับ W210 ครับของ ดวงพรนะครับนะมาถ่ายของเหลวครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์ warm อยู่นะฮะตอนนี้ นะความร้อนไม่ปกตินะครับนะถ่ายไว้ดูเป็น แนวทางนะครับเผื่อเจ้าของรถอยากดูนะครับคุณอานะเห็นไหมความร้อนแตะใกล้ร้อยเลยครับ นะความร้อนรถปกติผิดปกตินะครับเพิ่งสตาร์ทเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ ความร้อนไปใกล้ร้อยเลยครับ นะคาดว่าระบบระบายความร้อนไม่ดีนะฮะน่าจะจอดนานแล้วครับใช้น้อยครับปีหนึ่งอุดตันนะฮะ ตามหม้อน้ำนะครับหรือไม่ก็ฟรีปั๊มฮะ เนี่ยฮะ ฟรีปั๊มไม่กินลมเลยครับ โหท่อเป่งเลยฮะ โหท่อร้อนจีนะครับ ความร้อนเกินร้อยนะฮะน่าจะใช้การไม่ได้นะครับ อันตรายนะฮะรถไม่ได้วิ่งเลยครับ ต้องฟื้นฟูอย่างหนักนะครับ นะจอดนานครับนี่ฮะดูอยากย้ายเกาะเลยครับ นะสตาร์ทเครื่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ นะเสียดายรถครับนะ ระบบเนี่ยฮะท่อน้ำปูดแล้วด้วยครับเนี่ย บวมจะแตกแล้วฮะ ท่อน้ำไปลูกโป่งแล้วเนี่ย โอ้โหไม่ไหวครับเนี่ยปูดทุกข้อเลยครับ นี่ครับ โอ้โหท่อน้ำปูดนะอันตรายมากครับนะ ระบบท่อน้ำ นะเสียฮะ ฟรีปั๊มครับ ไม่กินลมเท่าไหร่นะเห็นไหมฮะหนืด น้อย นะแล้วคาดว่าวาล์วน้ำเปิดสุดหรือเปล่าฮะนะ มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับถ้าวิ่งต่อโอกาส overheat มีนะเนี่ยโอเคครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ นะเป็นแนวทางนะฮะ เป็น EP 2มั้งครับนะ ความร้อนขึ้นเยอะนะครับรถจอดนานนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ FC ท่านไหนนะครับที่มีรถเก่าๆนะ อย่าจอดทิ้งนานครับปีหนึ่งนะหรือเดือนหนึ่งสตาร์ทครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้วิ่งเลยก็ไม่ได้นะ สตาร์ท5นาที10นาทีแล้วก็ดับสตาร์ททุกเดือนทุก2เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะการก่อตัวตะกันตะกอนอาจเกิดขึ้นในระบบหล่อเย็นได้นะครับนะแล้วก็ จะไปอุดตัน ยังหลอดหม้อน้ำนะครับ นะจากเครื่องที่สมบูรณ์ดีๆนะวิ่งได้ไม่เคยมีปัญหาก็จะกลับมีปัญหานะครับเพราะจอดนะ เพราะจอด อย่างน้อยต้องวิ่งบ้างนะครับ นะเป็นแนวทางนะครับผมจะไว้ EP 2นะครับวันนี้วันที่26มั้งฮะ ใช่ไหมฮะเมษายนนะครับ2567นะครับ แล้วก็ 10:05 น.ฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายของเหลวก่อนอันดับแรกนะฮะ แล้วเดี๋ยวเรื่องดังพวงมาลัยจะแจ้งลูกค้าทีหลังนะฮะแล้วก็เรื่องความร้อนขึ้นนะ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะทำหรือเปล่านะฮะก็ยางอ่อน4เส้นนะครับเดี๋ยวเราเติมให้นะครับลมยางอ่อนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะคันนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชมครับสวัสดีครับ